โอ๊ย ปวดฟัน ทำไมฟันเราถึงโยกแบบนี้อ่ะ โอ๊ย ฟันหลุดออกมาด้วยอ่ะ เราจะทำยังไงดี โยนทิ้งไปเลยดีไหมเนี่ย มีอะไรจ้ะลูก เมื่อกี้หนูปวดฟันค่ะแม่ เลยลองจับโยกโยกดู แล้วฟันของหนูก็หลุดออกมา นี่หนูกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับฟันซี่นี้ดี หนูเอาทิ้งได้ไหมคะแม่ อย่าทิ้งนะจ๊ะลูก ทำไมหรอคะแม่ ก็คนโบราณน่ะเขามีความเชื่อว่า ถ้าฟันล่างหักให้โยนขึ้นบนหลังคา แต่ถ้าฟันบนหักให้โยนลงบันไดหรือใต้ถุนบ้าน ทำไมฟันล่างต้องโยนขึ้นบนหลังคาด้วยคะแม่ เพราะว่าฟันจะได้ขึ้นสวย ไม่เอ็นไม่เอียงไงละจ๊ะลูก แล้วฟันบนหักทำไมต้องโยนลงบันไดหรือใต้ถุนบ้านด้วยคะ เพราะฟันบนใหม่จะได้งอกขึ้น และทิ้งตัวลงมาอย่างสวยงามไงละจ๊ะลูก และถ้าหากหนูไม่ทำตามความเชื่อโบราณ เอาฟันทิ้งจะเกิดอะไรขึ้นคะแม่ ฟันขึ้นใหม่ก็จะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไม่เรียงตัวสวย ในอนาคตอาจทำให้เราต้องได้จัดฟัน หรือจะให้แย่ฟันก็อาจจะไม่งอก กลายเป็นคนฟันหลอได้นะจ๊ะลูก โห จริงเหรอคะไม่อยากเชื่อเลยว่ามีความเชื่อโบราณแบบนี้ด้วย ลูกจะเชื่อแม่หรือเปล่า อันเนี้ยก็แล้วแต่ลูกนะจ๊ะ เพราะยายก็เป็นคนบอกแม่มาอีกที แม่ทำตามคำแนะนำของยายทุกอย่าง หนูดูฟันแม่สิ เรียงตัวสวยไหม นี่แม่ไม่เคยจัดฟันเลยนะ หืม จริงด้วย ฟันของแม่เรียงตัวสวยมากค่ะ งั้นหนูก็ลองเอาความเชื่อโบราณนี้ไปปรับใช้ดูนะจ๊ะลูก ค่ะแม่ เมื่อกี้ฟันบนหนูหัก งั้นหนูเอาไปโยนลงบันไดก่อนนะคะ หนูจะลองทำตามดูค่ะ ฟันของหนูจะได้สวยๆ โยนฟันลงบันไดแล้ว ฟันของเราต้องสวยแน่ๆ